ประดิษฐ์ผลิตอะไรบางอย่างที่มันเชื่อมโยงกับการอนุรักษ์แหล่งภาพเขียนสีอย่างไรบ้างนะครับอยากจะได้ฟัง ความเห็นของทุกคน คือสรุปพรุ่งนี้เป็นเรื่องของการ ทุกคนแสดงความเห็นนะครับทุกคนย้ำว่าทุกคนนะฮะย้ำว่าทุกคน แล้วก็เราก็จะ ถ้ามันเสร็จเร็วถ้ามัน ทุกคนแสดงความเห็นเร็วเสร็จเร็ว เราบันทึกเรา record ได้เร็วก็จบก็อาจจะเร็วก็ได้พรุ่งนี้อาจจะก่อนเที่ยงก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะ มีอาหารมื้อเที่ยง แล้วกินข้าวเที่ยงแล้วน่าจะจบได้นะครับไม่ได้ยาวเหมือนที่ตั้งไว้นะครับ ฉะนั้นที่ฝากไว้นั่นก็คืออาจจะบางคนอาจจะไปลองคืนนี้ไปนั่งคิดดูนะ ไปคิดดูว่าจะมีแนวทางเสนออะไรบ้างนะที่ จะเป็นประโยชน์ ผมคิดว่าทุกคนมีความคิดดีๆนั่นแหละนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นพอได้ข้อสรุปบางอย่างนี้ผมก็จะไป จัดหมวดหมู่ไปดูว่าอะไรที่เราจะทำต่อไปได้แต่อันนี้เป็นโครงการที่เริ่มต้นเฉยๆจะบอกเป็นจุดเริ่มต้นเป็น starting point คือจุดที่เราเริ่ม เราคิดว่าเราจะมีต่อไปอย่างเมื่อวานโทนี่ก็ย้ำเราเหลือเกินอยากให้เราทำโครงการเสนอเขาอยากให้ทำไปเร็ว
อืม
ยิ่งโทนี่ก็อายุมากแล้วเขาก็ช่วงนี้เขายังเป็น board committee อยู่เนี่ยยังเป็นกรรมการนี่เขาเป็นตำแหน่งที่ใหญ่มากด้วย ในกรรมการของ JFK Foundation เป็นระดับรองประธานกรรมการ
อืม
แล้วก็เขาเป็นประธานกรรมการในการพิจารณาโครงการเลยครับในบอร์ด ในประธานกรรมการ ของคณะกรรมการ JFK เขาเป็นรองประธาน ย่อลงมาที่กรรมการที่ดูโครงการเนี่ยเขาเป็นประธานเลยนะโทนี่
อืม
นะครับฉะนั้นเขาก็ย้ำ เขาบอกพวกเราบอกผมว่าพวกเราคงทุกคนคงได้ยินเมื่อวานนะ และคนหรือแม้แต่การพูดส่วนตัวกับคนอื่นๆเนี่ยเขาอยากให้เรานำเสนอ นะไม่อยากให้เราเสนอโครงการไปให้เขานะครับ ก็ทริคเขาก็บอกว่าเป็นโครงการที่มีสร้าง Impact เยอะๆเนาะบาง Impact ก็มันทำโครงการที่ ใครจะได้ประโยชน์ ถ้าเราสามารถระบุ identify ผู้ที่จะได้ประโยชน์เยอะๆเนี่ยนะเขาชอบโครงการแบบนั้น
อืม
ประโยชน์ด้านสังคมด้านเศรษฐกิจการเมืองอะไรเขาว่าไปแล้วแต่ เน้นว่าถ้ามันสร้าง Impact เยอะๆถ้าเป็นการศึกษาโอ้ก่อให้เกิดการเรียนรู้เด็กๆสนใจได้ประโยชน์เนี่ย เราเขียนได้นะครับ ถ้าเราจะสามารถระบุได้นี่เขาเป็นอันนั้นคือทริคที่เขาเน้นว่าเขียนให้เห็นว่ามันจะมี Impact เยอะๆ Impact และยิ่งของเราก็ทำได้อย่างวันนี้เราสามารถที่ช่วยอย่างนึงคือช่วยกันแชร์ เราเห็นข่าวอะไรตรงไหนที่เกี่ยวกับของเราเนี่ย อย่างนั้น capture แล้วส่งให้ผมด้วยนะตอนที่ผมทำรายงานส่ง JFK เนี่ยเขาก็จะดูนี่แหละเขาบอกมาเลยนะว่าเขาจะดู Impact เป็นหลักตอนเขาตรวจรายงาน อันนี้ก็ฝากไว้นะครับเราคิดว่าถ้าเราได้แนวทางชัดเจนแล้วเนี่ยเราอาจจะมา รวมทั้งพวกนี้ อาจจะลองดูว่าเรามีกลุ่มอะไรบ้างที่เราสามารถจะทำ proposal เสนอ JFK ได้ ครับ ถ้างบประมาณที่โครงการที่ไม่ถึงล้าน โครงการที่อยู่ระดับหลักแสนเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นไปได้ ง่าย ถ้าโครงการ